โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้ได้ไปไม่มีขาดทุนค่ะ ที่บอกว่าไม่ขาดทุนเพราะอะไร เพราะว่าที่ตรงนี้นะคะ มีทั้งไร่นา มีทั้งไร่อ้อย มีทั้งบ่อน้ำ2บ่อด้วยกันนะ อยู่ที่ตำบลเนินขามอำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ ที่ตรงนี้ 32 ไร่ 2 งาน 89 ตารางวา สวยๆเลยไร่ละ140,000นะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรีวิวที่ 999 Lady Channel ที่ดินครบวงจรอ่ะย้ำอีกทีนะ 32 ไร่ 2 งาน 89 ตารางวา ที่สวยๆ มีไร่อ้อยนะ ปลูกข้าวแล้วก็ด้านข้างมีบ่อน้ำอีก 2 บ่อนะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ 999 Lady Channel ที่ดินครบวงจรด้วยนะคะ
สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางการสื่อสารเลยนะคะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วิวสวยๆ ราคามิตรภาพนะคะ มีให้เลือกแบบหลากหลายกับพวกเรา 999 Lady Channel ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนกับวิวสวยๆ ท้องทุ่งนาสีเหลืองทองอลามสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
999 Lady Channel ที่ดินครบวงจร 080-563-5394